งบหลวงเนี่ยบางทีมันก็ไม่พอไม่ใช่ไม่พอเดียวบางทีการใช้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ปี 67เนี่ยก็รัฐบาลก็ให้งบผมมา500ล้านอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าเยอะหรือน้อยสำหรับผมมันก็ใช้ได้อยู่ปีหน้าก็ให้ผม900ล้าน ก็ไปคุยกับเทนนิสบอกแล้วก็คุยกับเชด้วยบอกเดี๋ยวมันอาจจะมีภาคพิสดารนะคุณ13จะได้ยังไงไอ้นั่งดูอยู่มันไหลไปตั้งแต่6หันไปดูเวลาเหลืออีกนาทีกว่าเตะหัว2ทีได้6เตะได้อยู่แล้วแล้ว6มันก็เตะต่อไปอีกก็กลายเป็นไม่รู้เท่าไหร่ก็ชนะไป ผมชื่อพิมล ศรีวิกรม์ครับ เป็นนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย และเป็นรองประธานสหพันธ์เทควันโดเอเชียคนที่1และเป็นเหรัญญิกและกรรมการบริหารของสหพันธ์เทควันโดโลกที่เรียกว่า World Taekwondo เป็นที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นประธานอนุกรรมการของ Soft Power ด้านกีฬาเริ่มมาจากเลขาธิการก่อนแล้วก็เถิบขึ้นไปจากการเลือกตั้งของสมาชิกสโมสรขึ้นไปเป็นนายกสมาคมขึ้นไปเป็นนายกงานก็เยอะคือผมเป็นนายกที่ hands on คือผมเป็นแล้วผมก็ทำแล้วก็เลขาก็ทำผมก็ทำก็ช่วยกันทำจนถึงทุกวันนี้ผมก็ทำผมก็ลงไปลุยเอง
The winner of the gold medal in the 30th Southeast Asian Games champion.
Thailand Wong Patanakit Panipak.
เป้าหมายของสมาคมกีฬาอย่างที่เห็นนะก็คือว่าต้องสร้างผลงานสร้างเหรียญในการแข่งขันต่างๆมันจะทำยังไงที่มันให้ได้เหรียญมานะอันนั้นก็คือโจทย์สำหรับของทางผมสิ่งที่ได้ทำก็แน่นอนเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาศาสตร์การกีฬามันรวมไปตั้งแต่โภชนาการการออกกำลังกายที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นพวกนี้ฮะการวัดสมรรถนะต่างๆอาหารเสริมวิตามินมันทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็ถือว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความโปร่งใส ขององค์กรเพราะว่า1โปร่งใสแล้วเนี่ยมันก็เรียกศรัทธาได้สมมติว่าคัดตัวนักกีฬาไม่โปร่งใสเอาพรรคพวกมาเอาลูกเพื่อนมาอย่างเงี้ยไม่ได้เลยไอ้อย่างงี้ของผมไม่มีนะคือทุกอย่างก็ตามเนื้อผ้าก็มีคัดตัวมีเก็บตัวมีดูใครเก่งใครไม่เก่ง ก็ตามนั้นเป็นฟาวเดชั่นหรือว่าเป็นพื้นฐานที่พาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อๆไป ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้จริงมันก็มีหลายปัจจัยเรื่องของ K-pop อะไรนี่มันก็ K-culture มันก็มีส่วนนะพอดูหนังเกาหลีดูคนเดี๋ยวนี้คนไทยนะทานอาหารเกาหลีดูหนังเกาหลีซีรีส์ต่างๆแล้วมันก็เพลงเกาหลีมันก็พาดพิงเรื่อยเลยไปถึงกีฬาด้วย
제가 너무 그때 봤던.
คือแน่นอนแหละโค้ชเชเป็นบุคคลสำคัญของวงการเรา ถ้าไม่มีโค้ชเชอย่างเดียวนะฮะหรือมีโค้ชเชอย่างเดียว แต่ถ้าอื่นๆไม่มีมันก็ไม่มาถึงตรงนี้เช่นกัน แต่ถามว่าโค้ชเชคือจิ๊กซอว์สำคัญไหมอันนั้นแน่นอนนะครับ ก็ต้องชื่นชมโค้ชเช คือบอกตรงว่าโค้ชเนี่ย8ปีก็เก่งแล้ว12 ปีนี่คือเต็มที่โค้ชเชอยู่มา 20 ถามว่าทำไมอยู่ได้ เพราะโค้ชเชไม่เคย stop learning โค้ชเชนี่เป็นคนที่ ตามเรื่องของเทควันโดตลอดเวลาบางทีแข่งเสร็จแล้วเนี่ยนะแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราแซงแล้วเราไปเที่ยวกันไปกินข้าวไปเดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งได้แล้วเรามีแล้วโค้ชเชบอกเดี๋ยวจะนั่งดูต่ออยากดูคู่ต่อๆไปอยากดูคู่แข่งของอีกรุ่นหนึ่งอยากดูคนในสไตล์กันเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าภาษาอังกฤษบอก lifelong learning นะคือเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีวัน outdate หรือตกยุคเขาก็ศึกษาคนนั้นคนนี้การเล่นแล้วก็พัฒนาตัวเองเป็นโค้ชที่ดีจริงๆ นักกีฬาเงี้ยถามว่าแล้วถ้าหมดคนนี้แล้วคนนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราก็มีเหรียญเรื่อยมาแน่นอนเทนนิสไปได้ทองเทนนิสก็เป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์มากแต่ก่อนเทนนิสเราก็ได้เหรียญที่เราได้เหรียญเอเชียนเกมก็มีก่อนเทนนิสแชมป์โลกก็มีก่อนเทนนิสเพราะฉะนั้นหลังเทนนิสก็ต้องมีเพราะว่าเราทำงานเป็นระบบนะเราก็มีตัวตายตัวแทนอย่างสมมุติว่าวันนี้ผมก็มองเห็นละ 2-3 คนที่อาจจะมาแทนเทนนิสได้แล้วเราก็กำลังติวอยู่กำลังฝึกฝนอยู่ส่วนโค้ชเองก็มีโค้ชเชแต่โค้ชเกาหลีเราก็มีมากกว่า1คนแล้วนอกโค้ชเกาหลีแล้วโค้ชไทยเราก็มี4คนก็แน่นอนบ่มโดยโค้ชเชเพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งผมก็ต้องไปโค้ชเชก็ต้องไปเหมือนกับเปลี่ยนผู้นำที่ไหนก็ตามแต่ละผู้นำบริษัทผู้นำประเทศมีสะดุดบ้างแต่มันก็แป๊บเดียวมันก็ต้องตั้งหลักได้เพราะเราสร้างองค์กรเรามาแบบนี้ดูจากการแข่งขันเด็กพวกนี้ก็เข้ากระบวนการการแข่งขันต่างๆมานะฮะจะเล็กบ้างใหญ่บ้างสุดท้ายก็จะมาเป็นชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับหรือว่าแมตช์ใหญ่ๆนะเราก็จะไปดูแล้วเราก็เฟ้นมาเอามาเก็บตัวแล้วพอเก็บตัวแล้วบางคนก็ไม่รอดนะพอมาเก็บตัวในระดับทีมชาติยังไม่ได้เป็นทีมชาตินะเอามาเก็บตัวก่อนเอามาดูอีกทีบางทีมาเจอซ้อมหนักๆก็กลับบ้านไปเองก็มีเขาก็คือว่าไม่ไหวมันต้องเรียนหนังสือด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างด้วยกันส่วนนั้นก็กลับไปส่วนอยู่ต่อเราก็เอามาอยู่กับเราแน่นอนไปชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็จะเอาเหรียญทองเหรียญเงินแต่ผมก็ให้โควต้าโค้ชที่ไปเป็นแมวมองเนี่ยก็ไปดูคนอื่นด้วยเพราะบางทีมันจะมีเหมือนว่าเก่งๆแต่บังเอิญว่าเด็กคนนี้ไปเจอชิงแชมป์ไปเจอเทนนิสรอบแรกเนี่ยมันก็ต้องตกอะตั้งแต่รอบแรกก็ไม่ได้มาถึง final ที่เราเห็นแล้วว่าอันนี้หน่วยก้านดีมีแววดูลักษณะใจสู้สู้ไม่ถอยไม่กลัวเจ็บโค้ชเขาจะมีวิธีมองของเขามีใจ ที่จะสู้ที่จะเล่น ที่ชอบ มันไม่เข้มไม่ได้เพราะว่าขณะนี้เราอยู่ในประมาณ top 5 top 8 ของโลกอ่ะคือทั้ง200กว่าประเทศในโลกนี้เราอยู่ top 5 top 8 top 10ไม่งั้นเราก็ไม่ไปอยู่ตรงนั้นนะใช่ไหมฮะก็ใช่ก็ซ้อมเช้าซ้อมเย็นนี่แหละฮะก็ซ้อมกันหนัก คืออันนี้ก็พูดได้แต่สมัครเล่นเพราะผมดูแลสมัครเล่นขณะนี้รัฐก็ดูแลดีแล้วอันนี้ก็ต้องยอมรับยิ่งช่วงหลังเนี่ยที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะใส่ใจแล้วก็พยายามผลักดันแล้วก็ตอนนี้ก็ทำโครงการ1กีฬา1รัฐวิสาหกิจผลักดันให้รัฐวิสาหกิจเอาเงินมาช่วยสมาคมกีฬาต่างๆให้ไปสร้างผลงานเพราะว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยรวมๆแล้วปีหนึ่งกำไรประมาณ 200,000 กว่าล้านไปให้ที่นู่นบ้างให้มวยบ้างให้เทควันโดให้ยกน้ำหนักให้ฮอกกี้เติมเข้าไปให้เพราะว่างบหลวงเนี่ยบางทีมันก็ไม่พอ นะแล้วบางทีไม่ใช่ไม่พอเดียวบางทีการใช้เนี่ยมันใช้ไม่ได้อย่างสมมติว่าเขาบอกว่าเบี้ยอาหารแล้วกันนะหรือว่างบประมาณสำหรับเวลาไปแข่งอ่ะให้งบประมาณอาหารเท่านี้บาทต่อหัวสมมติว่า 1,200 บาทต่อหัวต่อวันแต่บางทีเราไปแล้วฮะยุโรปเงี้ยข้าวไข่เจียวจานละ600 บาทนะฮะแล้วมันจะกิน3มื้อแล้วมันไม่ได้กินแต่ไข่เจียวซะเมื่อไหร่เหรอใช่ไหมฮะมันก็ต้องกินนู่นนี่หมูเห็ดเป็ดไก่ที่จะบำรุง 1,200 บาทไม่พอมันต้องเป็น 2,500 เพราะนั้นพวกนี้ก็จะเข้ามาช่วยปี 67เนี่ยก็รัฐบาลก็ให้งบผมมา500 ล้านอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าเยอะหรือน้อยสำหรับผมมันก็ใช้ได้อยู่ปีหน้าก็ให้ผม900 ล้าน จริงแล้วผมก็บอกนักกีฬาเสมอแหละว่าเวลาลงสนามเล่นเหมือนซ้อม นะฮะอย่าไปคิดมาก เพราะไม่งั้นมันก็เกร็งมันก็เครียดมันเหมือนกับดูหนังสือสอบตื่นเต้นพอเข้าห้องสอบแล้วลืมเพราะนั้นก็ไม่ต้องเครียดเล่นเล่นเหมือนซ้อมก็จะพูดอย่างนี้เสมอมาแล้วก็ไม่กดดันแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะก็จะเป็นอย่างนี้แน่นอนทุกคนหวังทองแต่ว่า ไม่ทองผมก็ภูมิใจ นะครับอะไรก็ภูมิใจขอให้ทำเต็มที่ของผมก็อนุกรรมการ SoftPower กีฬา นะครับแล้วผมก็มีคณะอนุกรรมการของผมถามว่าอ้าวแล้วกีฬาอะไรจริงๆแล้วเราก็เอา SoftPower จะเอากีฬาก็หยิบมาได้หลายอันนะอยากจะเอาอะไรก็ได้นะครับแต่ผมก็หยิบมวยไทยขึ้นมา เพราะมวยไทยก็เป็นมรดกของไทยวัฒนธรรมของไทยมวยไทยเป็นกีฬาที่มีชื่อประเทศอยู่ในชื่อกีฬารู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาทำตรงนี้อันนี้ได้มีโอกาสมาทำของเราเอง เป็นกีฬาต่อสู้และเป็นกีฬาของคนไทยก็ดีใจภูมิใจ คือการที่ชาวต่างชาติชอบมวยไทย ฝึกมวยไทย มาเที่ยวเมืองไทย ทานอาหารไทย เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศทั้งสิ้น แม้แต่อยู่เมืองนอก คนไทยไปเปิดค่ายมวย ฝรั่งมาเรียน ชาวต่างชาติมาเรียน ก็ส่งเงินกลับบ้าน คือผมไปอังกฤษผมก็ไป survey ดูมีค่ายมวยอยู่ 5,000 ค่าย ทีนี้ก็ถามว่าแล้วทำไมชอบขนาดนี้ ผมคิดว่าหนึ่งเลยก็คือว่ามันเริ่มจากไอ้พวก ที่เขาแข่งกัน MMA อะไรอย่างเงี้ยนะที่เอามวยไทยเข้าไปสู้คือเหมือนกับว่ามันใช้ได้จริงในชีวิตจริง ภายในโครงการ Soft Power เราช่วยเว็บไซต์อยู่อันหนึ่งชื่อว่า Now มวยไทย เพราะว่าเป็นของคนไทยสมมติว่าชาวต่างชาติจะเข้ามาเรียนกดเข้าไปแล้วก็เลือกจังหวัดสมมติว่าภูเก็ตอาจจะมี list มาเลย คือว่าเขาเลือกเองได้นะเขาจะสมุยก็ได้จะอะไรก็ได้อุบลอะไรก็ได้หมด เข้าไปดูรูปของค่ายได้มีคอมเมนต์ไปดูคนที่ไปเรียนมาแล้วรู้สึกยังไงครูคนไหนเก่งค่าเล่าเรียนเท่าไหร่บางโรงเรียนมีมา2 สัปดาห์เช้าวอร์มบ่ายซ้อมกลางคืนไปกินกุ้งเผาก็มีนะจองห้องให้เสร็จมีมันเป็นกึ่ง tourism ไป sport tourism sport tourism อย่างนี้มีหลากหลายแล้วบอกตรงว่า tourist อย่างเงี้ยเราก็อยากได้ คือขณะนี้เพิ่งเซ็น MOU กับท่านผู้ว่ากทมชัชชาติสิทธิพันธ์ก็บอกว่าขอเอาเข้าไปสอนในโรงเรียนกทมก็เริ่มที่ 20 โรงเรียน เราก็ provide ครูให้นะครับก็เท่ากับเป็นการจ้างงาน นะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้ครูมวยคนนั้นๆเข้าไปสอนแล้วก็เรามีอุปกรณ์ให้ อันนี้ก็เข้าไปเป็นลักษณะว่า 1 แน่นอนสร้างงานสร้างรายได้ 2 ก็คือว่าเป็นลักษณะว่าเรียนหลังเรียนหนังสือนะฮะไม่ได้เป็นวิชาบังคับหรืออะไร ก็สำหรับสาธารณชนแฟนๆเทควันโดแฟนๆกีฬาก็อยากจะให้ช่วยกันเชียร์นักกีฬาเราต่อไปนะครับเพราะว่าทุกแรงเชียร์มีความหมาย ถ้าไปดูได้ก็เสียงเฮก็มีความหมายนะครับถ้าดูไม่ได้เชียร์ผ่านจอก็ได้ส่งใจไปนะครับเพราะว่านักกีฬาก็รู้สึกได้เวลาได้ยินเสียงเชียร์หรือว่ามันมีข่าวเชียร์อะไรก็ลงอินฟลูเอนเซอร์ลงอะไรเชียร์มันก็มีความหมายกับนักกีฬาทั้งนั้น แล้วก็สำหรับสมาคม เราก็จะสร้างผลงานต่อไปเรื่อยๆ คิดว่า formula ที่เรามีเนี่ยในการทำผลงานในการสร้างนักกีฬาเนี่ยเราคิดว่าเรามาถูกทาง จะให้ชาวไทยได้ฟังเพลงชาติบ่อยๆ เท่าที่จะบ่อยได้ ในการแข่งขันเทควันโดนะครับผมก็อยากจะเห็นมวยไทยโด่งดังไปเรื่อยๆตอนนี้ดังอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ดังนะครับแต่อยากจะให้ดังขึ้นไปอีกนะครับแต่ยิ่งไปกว่านั้นอยากจะให้มันเป็นกลไกในการสร้างงานสร้างรายได้ผมอยากจะให้เห็น ครูไทยไปสอนในต่างประเทศเป็นอะไรที่สร้างรายได้ให้กับคนไทยให้กับครูมวยมันไม่ใช่ครูมวยนักมวยผู้ตัดสินมวยโปรโมเตอร์มวย อุปกรณ์มวยมันไม่ได้จบแค่ครูมวยหรือนักมวยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศไทยกับคนไทย